เฮ้ยจอร์จเรามีเรื่องจะปรึกษานายอ่ะ
อ๋อมันเรื่องอะไรเหรอแจ๊ส
คือว่ามีลูกค้ามาสั่งปีเก็บเงินปลายทางอ่ะ เราก็เลยให้เขาโอนก่อนหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เหลือเก็บปลายทางส่วนที่เหลือ
เอาอย่างนั้นเหรอ แล้วเก็บไปทางเท่าไหร่ล่ะ
ก็ให้โอนก่อนหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็เหลือเก็บปลายทาง สามพันหนึ่ง เพราะว่าลูกค้าสั่งตัวท็อป
อย่างนั้นเองเหรอจอส
ใช่แล้วล่ะแจ๊ส
เฮ้ยแจ๊สนะของกู
วิลืมไปกูชื่อจอร์จเดี๋ยวเราจะเล่าให้นายฟังนะจอร์จ คือว่าตอนนี้เราให้ลูกค้าโอนหนึ่งร้อยบาทนะป่านนี้ลูกค้ายังไม่โอนเลย เราจะส่งของให้ลูกค้าเลยดีไหมอ่ะเราก็อยากได้ตังค์เหมือนกันนะ
โอ้แจ๊สอย่าส่งเลย ขนาดหนึ่งร้อยบาทเขายังไม่มีปัญญาโอนให้เราเลยขนาดหนึ่งร้อยบาทลูกค้ายังไม่มีปัญญาโอนมาเลย แล้วเก็บปลายทางต้อง สามพันหนึ่ง ลูกค้าจะมีตังค์จ่ายเหรอ
ก็นั่นนะสิจอร์จเราก็อยากจะเก็บปลายทางอยู่นะแต่ว่าแค่หนึ่งร้อยบาทลูกค้ายังไม่โอนเลยอ่ะ
อย่าเสี่ยงเลยจอส ถ้าเราส่งเก็บปลายทางไปลูกค้าต้องไม่รับของแน่นอนลูกค้าต้องตีกลับแน่นอนเพราะว่าหนึ่งร้อยบาทลูกค้ายังไม่โอนให้เราเลย
ใช่แล้วล่ะแจ๊ส เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเสี่ยงดีกว่านะ ใจก็อยากได้ตังค์อยู่แต่ถ้าเราส่งเก็บปลายทางไปปุ๊บเนี่ยแล้วเผื่อลูกค้าไม่รับของขึ้นมาเราจะแย่แน่ๆเลยนะ
ใช่แล้วล่ะจอส เก็บปลายทางน่ะถ้าลูกค้าไม่รับของของตีกลับนะเราเสียค่าส่งฟรีๆเลยล่ะ แล้วก็เสียค่า ซี โอ ดี ค่าธรรมเนียมเคอรี่อีกนะ
ใช่แล้วล่ะจอส เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเสี่ยงดีกว่าถ้าลูกค้าโอนหนึ่งร้อยบาทเราถึงจะส่งเก็บปลายทางให้โอเคตามนั้น
ตามนั้นนะจอส
ถ้าจะเก็บปลายทางแล้วล่ะก็ลูกค้าต้องโอนมาก่อนนะจ๊ะหนึ่งร้อยบาท ถ้าลูกค้าไม่โอนเราก็ไม่ส่งให้นะ โอนก่อนหนึ่งร้อยถ้าเกิดว่าคุณไม่รับของก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันได้แล้วหนึ่งร้อยบาทฉันก็จะได้ไม่เสียค่าส่งฟรีไง ตามนั้นนะทุกคนถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะ